แล่นนำก้นปู่ ให้เขาไปแน่ หาปู่แน่
ที่นี่เขาต่อเติมห้องเก็บของ แล้วก็ห้องเก็บของเก่านี่จะเป็นห้องพักรวมเพื่อพักกันแบบ เขาเรียกว่าพักกันแบบบ่แออัดนะครับ ครับ แค่นี้
<laughs>
จับปูดำขยำปูนอ
เอาเต่ามีกี่ขา
เอ้า พี่น้องเอ้ย
เต่ามีกี่ขา เต่ามีกี่ขา
ผ้าปูเขาได้เอามาบ่พี่บิ๊ก
บ่แน่ใจพี่ บ่ได้เห็นว่าเพิ่นเอาอีหยังมาแหน่
เอาไปไว้ในห้อง เอ้ย เอาไปไว้ในห้อง
ถามเลยเด้อพี่บิ๊ก ถ้าผ้าปูมาเนี่ยซักให้แบบมาใส่ไว้แล้วกัน เพื่อยอมออกมาที่เรา ไม่ มันไม่ติดกัน มันเป็นเตียงเดี่ยว เตียงคู่ โอเค
ทำความสะอาดห้องให้คนพักพี่น้อง อย่างอีกบ่กี่มื้อลูกๆก็สิเข้ามาหลายแล้ว
โอเค
เอาขึ้นนอนเบิ่งอะไรล่ะ นอนเบิ่งล่ะ
นอนเบิ่งมานี่
นอนเบิ่งแล้ว
เล่นทัวร์เนี่ยนะลูก งานหนักแล้วเดี๋ยวนี้ มา เพราะว่าหัวกะมาเด้ บางคุยกันทางโทรศัพท์เลยบ่ทันมีแนวให้เฮ็ด บัดนี้มาฮอดแล้ว สั่งงานรัวๆเลย เพ็ญศรีรับได้ก็ได้ <laughs> นี่เป็นห้องครูครับ แล้วก็นี่เป็นห้องรวมที่เฮ็ดให้น้องๆได้ขยายพื้นที่ออกมาพักอีก หัวหน้าน้อยเนี่ย หัวหน้าน้อย รู้จักหยังบ่นี่ รู้จักหยังจักอย่างบ่ หึ เอาปิด ปิด เรารองรับผู้มาพักได้ 100 กว่าคนแบบไม่ต้องแออัดครับ เพราะว่ามีหลายห้อง มาเบิ่งห้องที่